สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้ผมจะมาเอ่อไม่ได้มาแนะนำตัวหรือว่า เอ่อสอนวิธีเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการที่เราเลือกดาดให้เหมาะกับตัวหรือว่าเลือกตัวให้เหมาะกับดาดนั่นเองคือจริงๆดาดมันก็มีหลายแบบนะครับผม แล้วก็แต่แต่ตัวเราเนี่ยมันมันมีจำกัดเนาะเราก็ไม่ได้มีทุกตัวที่เลเวลร้อยพร้อมไปสู้กับชาวบ้านเขาเนาะ ทีนี้เนี่ยเราก็ควรจะรอครับบางทีเนี่ยเราอาจจะ เออเราเราเคยเคยไหมที่แบบว่าเฮ้ยเราเล่นแล้วมันแบบเฮ้ยแพ้สามสี่ตาติดนี่แม่งหัวร้อนจังเลยจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แบบดวงไม่ดีไปเจอทีมไม่ดีนะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่วันนั้นเรามือไม่ดีนะครับแต่ว่าเป็นดาดที่มันมันสุ่มมาให้สองดาดตอนนั้นนะครับมันไม่เหมาะกับตัวเราที่เอามาเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำดูนะครับว่าเราจะเอ่อเลือกยังไงนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมใช้เป็นแชงคู่กับตัวมาโก้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยดาดที่เหมาะสมเนี่ยผมยกตัวอย่างเป็นถ้าแชงเนี่ยมันก็จะได้เปรียบดาดที่มันเอ่อ warp ได้ใช่ไหมครับเช่นแบบว่าเอ่ออาลองปาร์กอะไรเงี้ยครับดาดเอของโคโลเซียมเนาะของเดรสโรซ่าเนาะ ที่มัน ที่มันสามารถแบบข้ามแม่น้ำข้ามอะไรได้พวกนี้นะครับแชงมัน warp ไปได้เนาะแทงมันก็แทงไปไกลเนาะหรือดาบชาบอดี้อะไรเงี้ยมันก็สามารถ warp ไปได้เนาะมันก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับผมส่วนมาโก้เนี่ยก็อยากให้เป็นดาบที่เอ่อไม่ได้มีแบบต้องกระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับหรือว่าเป็นต้องแบบขึ้นฟองอากาศอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า เพราะว่าตัวมาโก้เนี่ยสามารถบินไปได้ค่อนข้างไกลนะครับผมไม่แน่ใจมาโก้เนี่ยจะบินไกลกว่าคิงไหมแต่คือมันมันบินช้ากว่านะแต่สุดท้ายมันเหมือนจะไปได้ไกลกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยดาบที่เป็นมีที่ให้มาโก้เราบินเยอะๆเนี่ยก็จะเหมาะกับมาโก้นะครับ โอเคนี่คร่าวๆเนาะอันนี้มาดูกันเนาะผมก็มาบุกอยู่หน้าบ้านเขานะครับจริงผมไม่ได้อยากได้ธงนี้เลยนะครับแต่ว่าพอบิ๊กมามันทำธงไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย และทีมเรามีไคโดสองตัวอย่างเงี้ยผมคิดจะมาตัดธงนี้ให้เหลือน้อยๆนะครับถ้ามัน เหลือน้อยๆได้เนี่ยแล้วตอนท้ายเกมเราเกิดแบบเหลืออีกไม่กี่วิอย่างเงี้ยแล้วไคโดโดดมาเนี่ยมันก็จะเออเป็นเป็นชัยชนะของเรานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับไคโดโดดมาแล้วเนาะจริงผมยังตัดธงเขาได้ไม่เยอะนะแต่ว่าก็ก็น้อยน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกแหละ ก็มามั่วกันอยู่หน้าธงก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่ตายสักทีเนาะ พอดีแชงผมจะใส่เป็นเอ่อ อย่างละสามนะครับ Attack สามเกาะสามแล้วก็เลือดสามเนาะมันมันเด้งเลือดง่ายกว่าเนาะ เอ่อคลิปนี้จะไม่มีนิกะนะพอดีผมทำไว้สักพักแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามาลงเนาะก็เป็นตอนก่อนนิกะจะมาเนาะ นี่ก็มาตัดธงเขาให้เต็มที่เลยครับ นี่พอเพื่อนจัดการตรงอื่นได้เราก็จะแบบถ่วงเวลาตัวอื่นเขาตรงนี้ด้วยเนาะ แต่ถ้ามีเพื่อนมารุมหลายๆคนแล้วเขาใกล้ติดบูธเนี่ยผมอาจจะหนีไปนะฮะ นี่เราพอเก็บ stack เต็มมามีตีคีเนาะเราก็ตีแรงอะเนาะ เนี่ยเห็นไหมพอไคโดโดดมาปุ๊บเนี่ยน่าจะได้ไหมได้ไหมวะ ไม่ได้เนาะเขามากันธงกัน แต่ถ้าไม่มีคนเนี่ยไคโดก็ดึงแป๊บเดียวเรียบร้อยนะครับโอเค ก็ ก็เพื่อนค่อนข้างเก่งนะผมอันนี้มาดูเกมที่สองอันนี้จริงๆก็อาจจะไม่ได้กว้างมากแต่ว่าก็ค่อนข้างมีที่ระยะทางไกลนะครับให้มาโก้เนี่ยบินไปได้สุดลูกหูลูกตาเนาะ ก็เอามาโก้มาดูธงกลางก่อนเลยครับผม คิดรอเนาะจะยิงไหม เฮ้ยจับธงไม่ทันนะครับ บินเข้ามาทำมันล้มไป นี่ผมไม่เอาคืนมาเลยนะครับไปไกลเลยเนาะ ไป ช่วยเพื่อนไปเติมเลือดไปอะไรเนาะ นี้เนี่ยเราเห็นไคโดเนี่ยจริงมาโก้มันเป็นตัวมาแก้ไคโดนะครับคือมันฆ่าไม่ได้นะแต่ว่า มันมาดึงธงไคโดได้แบบอย่างรวดเร็วนะครับแล้วไคโดเอาคืนไม่ได้นะครับคือถ้าสมมติว่า ทีมคุณมีไคโดเนี่ยแล้วมีแบบมาโก้มามาอย่างเงี้ยคุณต้องกลับมาช่วยนะครับไม่งั้น ไม่งั้นไคโดมันจะเสียเวลามากๆเลยเนาะ เพราะว่าเติมธงตั้งนานมาโก้แม่งมาดึงแป๊บเดียวหายหมดแล้วฆ่ามาโก้ไม่ได้ด้วยนะฮะไคโดเนี่ย ผมหนีมาก่อนนะครับตรงนู้นมีเพื่อนมาเนาะให้ล่อล่อตัวเขาให้ตามคือเราไม่จำเป็นต้องฆ่าได้เนาะ เราแค่ เหมือนถ่วงเวลาตัวเขาไว้อยู่เดือนสมมติเราดึงเขาไว้กับกับเราสองคนอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็เล่นสบายแล้วนะฮะ และไคโดเนี่ยถ้าเกิดมันตายเมื่อไหร่เนาะ ครั้งต่อไปที่มันออกมามันจะเล่นยากมากๆนะครับเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนอีกตัวมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ตายอีกถึงจะกลับมาอีกมันเหลือเวลาแป๊บเดียวแล้วฮะเติมธงก็ไม่ทันเนาะเก็บ stack defense ก็ไม่ทัน เนี่ยเห็นไหมผมได้ธงแล้วเนี่ยเราจะได้เปรียบมากๆเลย ก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาเติมนะครับผมก็พยายามดึงแช้งไว้เนาะนี่ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย ก็ซัดกับไคโดเข้าไปก่อนนี่เสียเปรียบนะแต่ว่าตายก็ไม่เป็นไรเห็นไหมว่าถ้าผมไม่มาเนี่ยเราจะไปฆ่าเขาได้กี่ตัวนะแต่ธงหลังเขาจะเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันดึงยากเนาะนี่ธงหลังเขาเหลืออยู่เท่านี้ เดี๋ยวใครมาตอนท้ายๆก็ดึงได้เลยเนาะ เขาติดบูทนะฮะ พยายามจะไม่ตายเนาะ ไม่รู้เหมือนกันจะรอดไหมแชงมาเนาะดอทเอาดอทไม่ทันนะครับเรียบร้อย เขาก็ได้ธงคืนไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกมันเปอร์เซ็นต์มันเหลือน้อยแล้วมันมันกลับไปดึงง่ายอะถ้าเราแบบไปท้ายเกมฆ่าคนหมดแล้วแต่เจอธง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันก็ดึงไม่ทันนะครับ อ่ะมาตรงกลางอ่ะ ส่งไม่ดีเลยเนี่ยตอนนี้ถ้าพี่แชงมาปาดละ ผมฆ่านะครับได้ stack คิมาเนาะจิ้มเข้าไปไม่คิแต่ก็ตายนะฮะ ให้เพื่อนดึงเลยเนาะเขาไปบุกต่ออ่าเขาตายหมดนะครับผมเห็นไหมเนี่ย โลกสดใสเลยธงแบบ ครึ่งหนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ เขาไม่เอาไคโดมาเล่นด้วยนะเพราะว่าต้องรอเกิดอีกตัวเลย ไม่รู้ใช่เบอร์สามเปล่า เนี่ยคิงไปแล้วเห็นไหม ไม่รู้ดึงได้ไหมนะอาคิงดึงแล้วปึ๊บมาเหลือธงนิดเดียวถ้าร้อยห้าสิบคิงก็ดึงไม่ทันนี่เห็นไหมคิงมันดึงได้เลยเนาะ มันก็ดึงไปครับทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไร ทันเนาะ โอ้เฉียดฉิวนะฮะ เนี่ยเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ไปทำไว้ตั้งแต่แรกเนาะแล้วธงนี้ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมก็ดึงไม่ได้เนาะ โอเคมาดูแมตช์สุดท้ายนี่ตึงมากเลยฮะสองหมื่นหนึ่ง นี่ด่านนี้มาโก้ชอบมากเลยนะครับกว้างมากเลยเนาะอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบใช้ด่านนี้นะคือ God Usopp นะเพราะว่าท่ามันยิงไกลมากเลยนะฮะช่วงนี้นิกะมาแล้วด้วยเนี่ย God Usopp ก็พอสู้ได้บ้างนะครับ เพราะว่าท่าสองเขาเนี่ยจะทะลุ defense นะครับ เฮ้ยทำไมตีไม่โดนวะ แล้วก็ของแชงก็ดาดดาดไกลก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันแทงค่อนข้างไกลเนาะแต่ดาดที่มีแบบสิ่งกีดขวางเยอะๆอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ชอบเนาะ เนี่ยผมอึดประมาณนึงเลยนะที่เห็นว่าเล่นอีกทีม ทีมปาร์ตี้สองหมื่นหนึ่งนี่ไม่ไม่น้อยเลยนะฮะ ดูแทงไม่ลดเลยเพราะว่าเรายังไม่บวก stack attack นะฮะ โอ้โหโดนบิ๊กมัมเล่นเนาะหนีไม่ทันวันแต่จะไปตีเอา stack ดูแม่ง boost ร้อยหก ตึงจริงๆมาโก้มาครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะ ผมพยายามจะใกล้ถึงจะบวกแล้วเราควรเก็บเก็บ dodge ไว้นะครับไม่ใช่ dodge ไว้อันนี้ผมวืดนะครับ มือมันลั่นไปหน่อยนะฮะ ก็มาช่วยเพื่อนดึงธงนะ อ่าไปหลังบ้านเลยอาคายังไงหลบได้เนาะถ่วงเวลามันเดี๋ยวมันคงใช้ skill เนาะ โชคดีไม่ติดแล้วเรา dodge เข้ากองไฟนะฮะอ่าติด perfect dodge นะ ไถก่อนมาเรียกได้ว่ามาป่วนนะครับมาดันตัวคนไว้กับเราเยอะๆเนาะ ฮิวเลือดนะมาเดี๋ยวดึงคนไว้กับเราให้เยอะที่สุดนะฮะเล่นมาโก้ วนแม่งสองสามรอบ ใครมาช่วยไหมอ่ะใครโดโดดมาเนาะนี่ก็ทำให้โตโลรำคาญเนาะกลับมาฮิวเพื่อนด้วยเนาะ ประโยชน์มันเยอะนะครับมาโก้เนี่ย กระตุกกระตุกเก็บเลือดก่อนนะฮะ มายังไงดีไม่ไปดีกว่าเขาติดบูทเนาะถ้าตายอีกจะยุ่งนะครับมาเติมธงเลยแล้วกัน สายอะไรก็เติมธงได้นะฮะอยากรอดเนี่ยเราต้องเติมธงเข้าไว้นะถ้าธงเหลือน้อยๆเนี่ยมันยึดกันคืนแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยนะฮะ เอาแล้วเดี๋ยวผมน่าจะไปยาวเลยนะ อ่าบินยาวเนี่ยมันก็จะตามมากันไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่ามาโก้เนี่ยมันบันบินค่อนข้างไกลเนาะ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับรอวาร์ปมาทำอะไรไม่ได้แน่นอน ปล่อยไคโดไปเลยนะฮะเราไปธงต่อไปเนาะไม่ต้องไปลุมกันสองคนนะฮะ อ่าได้ธงแล้วเราก็บินต่อเนาะบินเสร็จเราไอสถานะนี้จะหายนะครับเพราะว่ามาโก้มันตัดเอแก้แก้สถานะผิดปกติเนาะ โอ้โหโดนลูฟี่ซัด ตรงนั้นเพื่อนน่าจะไหวเนาะ ไหวไหมมาช่วยกันดีกว่าจะหมดเวลาแล้วเตะมันออกไปจับธง ฮึบอ่า กันธงได้ไหมอ่าเรียบร้อยนะครับผม ก็จบกันไปนะครับ ลองลองไปคิดดูนะครับว่าตัวเราเหมาะกระดาษอะไรนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาถามผมก็ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ